คุณเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหมคะ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร หรือทำงานหนักแทบตาย แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง จนบางครั้งเผลอคิดในใจว่า หรือเราควรกลับไปเริ่มใหม่ ฟังดูเหมือนเป็นคำที่น่ากลัวใช่ไหมคะ เริ่มใหม่ บางคนกลัวมันเหมือนกลัวการสอบตก บางคนกลัวมันเหมือนกลัวว่าความพยายามที่ผ่านมาจะสูญเปล่า แล้วก็มีหลายคนเลยค่ะ ที่เลือกอยู่ที่เดิมไม่กล้าก้าวต่อ เพราะเชื่อว่าการเริ่มใหม่เท่ากับความล้มเหลว แต่ความจริงก็คือ คุณไม่ได้แปลกหรอกค่ะที่คิดแบบนั้น เราเองก็เคยมีโมเมนต์ที่ถามตัวเองเหมือนกัน และเชื่อเถอะค่ะ คนอีกนับล้านล้านคนบนโลกก็เคยอยู่ตรงจุดเดียวกับคุณ จุดที่เรารู้สึกตัน จุดที่ไม่รู้จะเดินต่อยังไง จุดที่อยากทิ้งทุกอย่างแล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แทบไม่มีใครเล่าให้เราฟังจริง ๆ หรอกว่า การเริ่มใหม่มันซ่อนพลังบางอย่างไว้ พลังที่คนส่วนใหญ่ไม่ทันเห็น เพราะมัวแต่มองว่ามันคือการถอยหลัง และนั่นล่ะค่ะ ที่วันนี้เราอยากจะพาคุณไปรู้จักความจริงบางอย่างเกี่ยวกับการเริ่มใหม่ ความจริงที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดชีวิต ก่อนอื่นเลย ขอให้คุณฟังไปแบบสบายๆนะคะ ไม่ต้องพยายามรีบเอาไปใช้ ไม่ต้องกดดันตัวเอง เพียงแค่เปิดใจและปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ค่อยๆซึมเข้าไปในใจของคุณ เหมือนการนั่งคุยกันเบาๆ แต่ได้พลังบางอย่างกลับไป แล้วคุณจะได้เห็นว่าบางทีการเริ่มใหม่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปิดประตูสู่เส้นทางใหม่ ที่คุณอาจไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเดินเจอมาก่อนเลยค่ะ คุณรู้ไหมคะ สาเหตุที่หลายคนไม่กล้าเริ่มใหม่ ไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากเปลี่ยนหรอก แต่เพราะความคิดที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆว่า การเริ่มใหม่เท่ากับความพ่ายแพ้ การล้มเหลว หรือการถอยหลังกลับไปศูนย์ บางคนจะคิดทันทีเลยว่า แย่แล้ว นี่ฉันต้องเสียเวลาที่ผ่านมาไปฟรีๆเลยเหรอ หรือถ้าเริ่มใหม่ แปลว่าที่ทำมาทั้งหมดไม่ work สิ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ เวลาที่เราเผชิญกับจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องชีวิตส่วนตัว ถ้าใจเรามีสมการในหัวว่า เริ่มใหม่เท่ากับแพ้ เราจะติดอยู่ที่เดิมทันทีค่ะ เหมือนกับการยืนอยู่หน้าประตูที่ปิดตาย แต่แทนที่จะหาประตูใหม่ เรากลับเลือกยืนทุบอยู่ที่เดิม เพราะกลัวว่าการไปหาประตูใหม่จะทำให้ดูเหมือนเราแพ้ แล้วผลลัพธ์คืออะไรคะ ก็ยืนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนสักที ใช้พลังงานหมดไปกับการปกป้องภาพลักษณ์ของตัวเอง มากกว่าการเดินไปข้างหน้าเพื่อหาสิ่งที่ใช่จริง ๆ และนี่แหละค่ะ คือหลุมพรางที่คนจำนวนมากไม่รู้ตัว ความคิดที่ว่าการเริ่มใหม่เท่ากับถอยหลัง มันทำให้เรายึดติดอยู่กับเส้นทางเก่าๆ ทั้งที่ลึกๆแล้ว เรารู้ว่าเส้นทางนั้นไม่ได้พาเราไปไหน แต่เพราะกลัวถูกมองว่าแพ้ กลัวเสียหน้า กลัวถูกตัดสิน เราจึงเลือกอยู่ที่เดิม ทั้งๆที่การอยู่ที่เดิมนั่นแหละ คือการเสียเวลาที่แท้จริงค่ะ เวลาพูดถึงคำว่าเริ่มใหม่ หลายคนมักจะจินตนาการเหมือนการต้องกลับไปนับหนึ่งอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างที่เคยทำมาถูกลบหายไปหมด ต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์ ฟังแล้วก็ท้อใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วความหมายของการเริ่มใหม่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ การเริ่มใหม่จริง ๆ คือการ reset ตัวเอง เหมือนเวลาเราทำงานบนคอมพิวเตอร์นานๆ แล้วเครื่องเริ่มค้าง คุณกดปุ่ม Restart ใช่ค่ะ ทุกอย่างที่ทำค้างไว้หายไปบ้างก็จริง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ ระบบที่ลื่นขึ้น สดใหม่ขึ้น พร้อมทำงานต่อ ชีวิตเราก็เหมือนกันค่ะ การเริ่มใหม่ไม่ใช่การทิ้งทุกสิ่ง แต่คือการสร้างพื้นที่ใหม่ ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา เหมือนการเคลียร์ของที่รกในห้อง เพื่อให้ห้องดูโล่งและหายใจได้เต็มปอดขึ้น หรือเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องถอนหญ้าตายๆออกก่อน ถึงจะมีที่ให้ต้นใหม่เติบโตได้ อีกอย่างที่สำคัญมากคือ การเริ่มใหม่ไม่เคยเท่ากับกลับไปศูนย์จริง ๆ เพราะระหว่างทางที่ผ่านมา คุณเก็บประสบการณ์ ความรู้สึกและบทเรียนเอาไว้หมดแล้ว คุณไม่ได้กลับไปเป็นคนเดิมเมื่อวานนี้ แต่คุณกลับไปเป็นคุณที่มีพลังเพิ่มขึ้น แค่ได้โอกาสใช้มันในเส้นทางใหม่ค่ะ การเริ่มใหม่จึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นความกล้าหาญ ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการเลือก และไม่ใช่การลงทุนเพื่อสร้างเส้นทางที่ดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังอยู่ในจุดที่ลังเลว่าจะเริ่มใหม่ดีไหม ขอให้จำไว้นะคะว่า การเริ่มใหม่ไม่ได้ทำให้คุณสูญเสีย แต่ทำให้คุณได้คืนอิสระ ได้คืนพื้นที่ว่างในหัวใจ เพื่อให้สิ่งที่ใช่จริง ๆ เข้ามาแทน หลายคนกลัวการเริ่มใหม่ เพราะคิดว่ามันคือความสูญเสีย แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปจริง ๆ การเริ่มใหม่คือการได้พลังบางอย่างกลับมา พลังที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แต่เป็นของขวัญที่ซ่อนอยู่ในทุกครั้งที่เราตัดสินใจลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ค่ะ พลังที่หนึ่งคุณได้เรียนรู้จากอดีต โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์จริง ๆ ลองคิดตามเราดูนะคะ เวลาที่คุณล้มเหลว หรือทำพลาดอะไรสักอย่าง มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกลับไปที่ศูนย์ เหมือนทุกอย่างที่ทำมามันหายไปหมด แต่ความจริงแล้ว คุณไม่ได้กลับไปที่ศูนย์เลยค่ะ เพราะสิ่งที่คุณพกติดตัวกลับมาคือ บทเรียน บทเรียนที่มีค่ามากกว่าหนังสือเล่มไหนๆ และที่สำคัญเป็นบทเรียนที่คนที่ยังไม่เคยล้ม ไม่มีวันเข้าใจด้วยซ้ำ เหมือนกับการขี่จักรยานครั้งแรก คุณจำได้ไหมคะว่าตอนเด็กๆ เราล้มกี่ครั้ง แต่ทุกครั้งที่ล้มเราก็ได้เรียนรู้ว่า เออ เราต้อง balance ยังไง ต้องจับแฮนด์แบบไหน จนในที่สุดเราก็ขี่จักรยานได้คล่องโดยไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำ มีงานวิจัยของ Harvard Business Review ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาพบว่าความล้มเหลวเล็กๆ ที่เกิดซ้ำๆ เป็นเหมือนตัวเร่งความสำเร็จในระยะยาว เพราะสมองเราจะจดจำวิธีที่ไม่ work และจะหาวิธีที่ work ได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือ ทุกครั้งที่คุณล้ม ทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นมาใหม่ คุณไม่ได้โง่ลงเลย แต่จริงๆ แล้วคุณฉลาดขึ้น แกร่งขึ้น และเข้าใจเกมชีวิตมากขึ้น ดังนั้นอย่าไปกลัวคำว่าเริ่มใหม่ค่ะ เพราะคุณไม่ได้กลับไปศูนย์ แต่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ด้วยคุณเวอร์ชั่นที่ฉลาดกว่าเดิมค่ะ พลังที่ สอง การเริ่มใหม่ช่วยให้เรากล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เวลาที่เราดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยหยุดพักหรือเริ่มต้นใหม่จริงๆ สิ่งที่มักเกิดขึ้นก็คือ เราเก็บทุกอย่างเข้ามาในชีวิตค่ะ ทั้งความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม ภาระที่ไม่ได้อยากทำจริง ๆ หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่คนอื่นวางไว้ให้เรา ทีนี้พอถึงจุดที่ต้องเริ่มใหม่ มันเหมือนเราได้โอกาสยืนมองกระเป๋าเดินทางของตัวเองชัดๆ แล้วถามว่า สิ่งนี้ฉันยังอยากพกไปด้วยจริงๆไหม ลองนึกภาพเวลาเราไปเที่ยวก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เคยเก็บกระเป๋าไหนเลย เรามักจะโยนของทุกอย่างลงไปเรื่อยๆ จนกระเป๋าหนัก เดินทางก็เหนื่อย ขยับตัวทีไรก็อึดอัด แต่พอถึงวันนี้ที่เราต้องแพ็คกระเป๋าใหม่ เราจะเริ่มคัดแล้วว่า อะไรคือสิ่งที่จำเป็นจริงๆสำหรับการเดินทางครั้งนี้ และอะไรที่แค่ถ่วงให้หนัก นี่แหละค่ะ คือพลังซ่อนเร้นของการเริ่มใหม่ มันไม่ได้แค่พาเราไปเส้นทางใหม่ แต่มันทำให้ชีวิตเราน้ำหนักเบาลง โล่งขึ้น และพอเบาลง คุณจะเดินเร็วขึ้น มั่นใจขึ้น และมีแรงไปได้ไกลกว่าเดิม บางทีนะคะ สิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีพลัง แต่เป็นเพราะเรายังแบกของที่ไม่จำเป็นไปด้วยต่างหากค่ะ พลังที่ สาม คุณได้รู้จักตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ที่พร้อมจะเดินต่อ นี่คือพลังที่ลึกที่สุดค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราล้ม ทุกครั้งที่เราก้าวพลาด มันไม่ได้หมายความว่าเรากำลังถอยหลัง แต่จริงๆ แล้วมันคือการค่อยๆ ลอกเปลือกเก่าๆ ของตัวเองออกไป เปลือกที่มาจากความกลัว ความคาดหวังของคนอื่น หรือแม้กระทั่งตัวตนที่เราเคยคิดว่าต้องเป็นเพื่อให้ใครสักคนยอมรับ และพอเปลือกเหล่านั้นหลุดออกไปทีละชั้น สิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นชัดขึ้นก็คือ ตัวเราเวอร์ชั่นที่แท้จริง นักจิตวิทยาชื่อดังคาร์ล โรเจอร์สเคยพูดประโยคหนึ่งที่ทรงพลังมากว่า มนุษย์ไม่ใช่สิ่งที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่กำลังกลายเป็นอยู่เสมอ ฟังแล้วใช่เลยค่ะ เพราะทุกครั้งที่เราเริ่มใหม่ มันคือโอกาสที่เราจะกลายเป็นอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกับหัวใจของเรามากขึ้น เวอร์ชั่นที่แข็งแรงขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และที่สำคัญเวอร์ชั่นที่พร้อมจะเดินต่อด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว การเริ่มใหม่จึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิต แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักกับเราในรูปแบบใหม่ ซึ่งอาจจะเป็นเราที่กล้ากว่า อดทนกว่า และรักตัวเองได้มากกว่าที่เคยค่ะ เห็นไหมคะ การเริ่มใหม่ไม่ใช่การสูญเสีย แต่มันคือการได้สามพลังสำคัญกลับคืนมา พลังจากบทเรียนในอดีต พลังจากการปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น และพลังจากการรู้จักตัวเองเวอร์ชั่นใหม่ นี่แหละค่ะ ของขวัญที่ซ่อนอยู่ในการเริ่มใหม่ที่ไม่ค่อยมีใครบอก พลังมันมีอยู่แล้วในตัวเรา จริงๆ แล้วพลังในการเริ่มใหม่ มันอยู่ในตัวคุณมาตลอดค่ะ แต่ถ้าคุณไม่รู้จักวิธีใช้ มันก็เหมือนการมีอาวุธที่ทรงพลังอยู่ในมือ แต่คุณกลับไม่เคยชักออกมา ไม่เคยได้ใช้ปกป้องตัวเอง หรือสร้างทางเดินใหม่ให้ตัวเองเลย วันนี้เราเลยอยากชวนคุณมาลอง สี่ วิธีที่จะทำให้การเริ่มใหม่ของคุณ ไม่ใช่แค่การลุกขึ้น แต่เป็นการก้าวไปข้างหน้าอย่างมีพลังจริง ๆ ค่ะ ข้อ หนึ่ง ยอมรับอดีตแต่ไม่แบกมันไปทุกที่ อดีตมันคือครูที่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นนักโทษที่ตามล่าคุณไปตลอดเวลา หลายครั้งที่เราพยายามจะเริ่มใหม่ แต่เสียงในหัวกลับคอยกระซิบว่า อย่าลืมนะ แกเคยล้มเหลวมาครั้งแล้ว แกมันไม่เก่งพอหรอก แล้วถ้าเราเชื่อเสียงนั้นเมื่อไหร่ ก้าวแรกของเราก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นเลยค่ะ สิ่งที่เราอยากชวนคุณทำคือ เปลี่ยนวิธีมองอดีต ไม่ใช่มองมันด้วยความเจ็บปวด แต่มองมันด้วยสายตาแห่งการเรียนรู้ ถามตัวเองให้ชัดว่า ฉันได้บทเรียนอะไรจากสิ่งนั้น จากนั้นเก็บเอาเฉพาะบทเรียนติดตัวไป ส่วนความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด หรือเสียงที่ตัดสินตัวเอง วางมันลงค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องแบกไปด้วยเสมอ นี่แหละค่ะ คือความต่างระหว่างการยอมรับอดีต กับการจมอยู่ในอดีต ยอมรับเพื่อเรียนรู้ แต่ไม่ต้องแบกเพื่อก้าวไปข้างหน้า ข้อ สอง กำหนดจุดเล็กๆ ที่จะเริ่มไม่ต้องใหญ่โต เวลาที่เราคิดจะเริ่มใหม่ หลายคนเผลอตั้งเป้าหมายใหญ่โตเกินไปค่ะ อยากฟิตหุ่นก็วาดภาพตัวเองหุ่นเฟิร์มใน สาม เดือน อยากวิ่งก็คิดว่าต้องเริ่มจาก สิบ กิโลทุกวัน อยากมีเงินเก็บก็เผลอไปกดดันตัวเองว่าจะต้องมีล้านแรกในปีเดียว ฟังดูยิ่งใหญ่นะคะ แต่ปัญหาคือเป้าที่ใหญ่เกินไป มันทำให้เรารู้สึกกลัวตั้งแต่ยังไม่เริ่ม แล้วพอวันแรกเราทำไม่ได้ตามเป้า เราก็จะเริ่มตีตราตัวเองว่า เห็นไหม ฉันมันไม่ไหวหรอก แต่ความจริงคือ พลังของการเริ่มใหม่ไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ แต่อยู่ที่ความเล็กที่ต่อเนื่องค่ะ เริ่มจากการเดินวันละ สิบ นาที แทนที่จะบังคับตัวเองวิ่ง สิบ กิโล เริ่มจากการเก็บเงินวันละ ห้าสิบ บาท แทนที่จะฝันว่าจะมีล้านในเวลาแค่ปีเดียว เพราะสิ่งเล็กๆ ที่คุณทำได้ทุกวัน มันจะค่อยๆ สร้างแรงเฉื่อยบวก positive momentum จนคุณรู้ตัวอีกที คุณก็เดินมาไกลแล้วค่ะ ก้าวเล็กๆ เหล่านี้มันทรงพลังมาก เพราะมันไม่ทำให้เรากลัว และเพราะมันเล็กพอ เราจึงมีโอกาสทำซ้ำทำต่อเนื่อง แล้วความต่อเนื่องนี่แหละค่ะ คือเชื้อเพลิงจริงๆ ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ข้อ สาม ให้โอกาสตัวเองผิดพลาดอีกครั้งได้ นี่เป็นสิ่งที่หลายคนเผลอลืมไปเลยค่ะ เวลาพูดถึงการเริ่มใหม่ เรามักวาดภาพตัวเองว่า ครั้งนี้ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องทำได้ดีเลยตั้งแต่วันแรก ไม่พลาด ไม่ถอย ไม่ล้มอีกแล้ว แต่ความจริงคือมนุษย์เราไม่มีใคร perfect ตั้งแต่ต้นค่ะ แล้วการเริ่มใหม่ก็ไม่ใช่เวทมนต์ที่จะเปลี่ยนเราให้เป็นคนใหม่แบบกดสวิตช์ปุ๊บก็เป๊ะปั๊บ เรายังเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสพลาด มีโอกาสสะดุดได้อยู่เสมอ ดังนั้นเวลาที่คุณพลาดอีกครั้ง อย่าเพิ่งรีบด่าตัวเองว่าเห็นไหม แกมันทำไม่ได้ อย่าเพิ่งเอาความท้อกดหัวตัวเองลงไปอีก ให้ลองเปลี่ยนมุมมองค่ะ มองว่าทุกครั้งที่พลาดมันคือข้อมูลใหม่ ข้อมูลที่กำลังบอกคุณว่า เส้นทางนี้อาจยังไม่ work หรือวิธีนี้ยังไม่ใช่ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ทดลองเป็นร้อยร้อยๆครั้ง เขาไม่ได้มองว่าล้มเหลวหรอกค่ะ แต่เขามองว่าเราได้ข้อมูลเพิ่มอีกหนึ่งชุดแล้ว และข้อมูลพวกนี้นี่เองที่จะค่อยๆนำไปสู่การค้นพบที่ใช่ที่สุด ชีวิตเราก็เช่นกันค่ะ ทุกการพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่คือการเก็บข้อมูลที่ทำให้เราฉลาดขึ้นอีกนิด และเมื่อเราให้โอกาสตัวเองผิดพลาด เราก็กำลังให้โอกาสตัวเองก้าวไปข้างหน้าได้จริง ๆ ค่ะ ข้อ สี่ เชื่อมโยงกับคุณค่าในชีวิตไม่ใช่แค่เป้าหมายชั่วคราว นี่คือเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้การเริ่มใหม่ของคุณยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ เพราะถ้าเราลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ แค่เพราะตามกระแสแฟชั่น หรืออารมณ์หืดชั่ววูบ มันก็มักจะหายไปเร็ว ไม่ต่างจากพลุที่จุดขึ้นสว่างวาบ แล้วก็ดับลงในไม่กี่วินาที แต่ถ้าเราเชื่อมสิ่งที่ทำเข้ากับคุณค่าที่ลึกที่สุดในใจเรา การเริ่มใหม่นั้นจะไม่ใช่แค่เป้าหมายลอยๆ อีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นพลังจากข้างในที่หล่อเลี้ยงเราให้ก้าวต่อได้เสมอ เช่น คุณอยากมีสุขภาพดี ไม่ใช่เพราะอยากถ่ายรูปลงโซเชียลให้ดู firm แต่เพราะคุณอยากอยู่กับลูกให้นานที่สุด อยากเห็นเขาเติบโต คุณอยากพัฒนางานไม่ใช่เพื่อเงินเดือนหรือรางวัล แต่เพราะคุณอยากสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น อยากรู้สึกว่าการทำงานของคุณมีความหมาย คุณอยากเก็บเงินไม่ใช่เพื่อเอาไปอวด แต่เพราะคุณอยากมีอิสระในชีวิต อยากใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งใคร เมื่อเป้าหมายของคุณเชื่อมโยงกับคุณค่าในใจจริง ๆ แรงผลักดันจะหมดไปไม่ง่าย ต่อให้เจออุปสรรค คุณก็ยังมีเหตุผลใหญ่พอที่จะก้าวต่อค่ะ นี่คือความต่างระหว่างการเริ่มใหม่ที่เกิดจากแรงบันดาลใจชั่วคราว กับการเริ่มใหม่ที่หยั่งรากลึกในคุณค่าในชีวิต อันแรกหมดไฟง่าย แต่อันหลังยิ่งทำยิ่งมีพลังค่ะ และนี่คือ สี่ วิธีที่จะทำให้การเริ่มใหม่ของคุณมีพลังจริง ๆ ยอมรับอดีตแต่ไม่แบกมันไป เริ่มจากก้าวเล็กๆ ที่ทำได้จริง เปิดพื้นที่ให้ตัวเองพลาดได้อีก และเชื่อมโยงสิ่งที่ทำกับคุณค่าลึกๆค่ะ เวลาพูดถึงการเริ่มใหม่ หลายคนอาจยังแอบคิดว่า ฟังดูดี แต่ในชีวิตจริงมันยากนะ เพราะงั้นวันนี้เราอยากยกตัวอย่างบางเรื่องที่อาจทำให้คุณได้เห็นว่า การเริ่มใหม่ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เรื่องแรก เจ เค Rowling คุณอาจเคยได้ยินชื่อผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหมคะ ก่อนจะมีชื่อเสียงและความสำเร็จระดับโลก เธอคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เกือบไม่มีเงินกินข้าวด้วยซ้ำ ต้นฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธกว่า สิบสอง ครั้ง แต่เธอก็เลือกที่จะเริ่มใหม่ทุกครั้งที่ถูกปฏิเสธ สุดท้ายการเริ่มใหม่ครั้งนั้น กลายเป็นการสร้างจักรวาลวรรณกรรมที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เรื่องที่สอง โคโลเนลแซนเดอร์ส ชายวัยเกษียณคนหนึ่งที่ไม่มีอะไรเหลือนอกจากสูตรไก่ทอด เขาเดินทางไปเสนอกับร้านอาหารกว่า หนึ่งพัน แห่ง และถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ทุกครั้งที่เริ่มใหม่ เขาไม่ได้กลับไปที่ศูนย์ เขากลับไปพร้อมบทเรียน พร้อมการปรับสูตร จนในที่สุดก็เกิด Kentucky Fried Chicken ที่คนทั้งโลกรู้จัก นี่คือพลังของการเริ่มใหม่ที่โลกไม่ค่อยเล่าให้เราฟังค่ะ เรื่องที่ สาม ตัวเราเองในชีวิตเล็กๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังเสมอไปหรอกนะคะ บางครั้งการเริ่มใหม่เล็กๆ ก็เปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกัน เช่น คนที่เคยล้มเหลวจากการทำธุรกิจครั้งแรก แต่เลือกกลับไปเริ่มจากร้านเล็กๆ ในชุมชน จนกลายเป็นธุรกิจมั่นคง หรือแม้แต่ใครบางคนที่เคยเสียความสัมพันธ์สำคัญ แต่เลือกเริ่มใหม่ด้วยการกลับมารักและดูแลตัวเอง จนเจอความรักที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่เหมือนกันในทุกเรื่องก็คือ การเริ่มใหม่ไม่เคยง่าย แต่ทุกครั้งที่เลือกเริ่มใหม่ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และที่สำคัญคือ คุณไม่เคยเริ่มจากศูนย์จริง ๆ เพราะคุณได้พกพาประสบการณ์ บทเรียน และความแข็งแรงที่สะสมมาตลอดทาง เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังลังเลว่าจะเริ่มใหม่ดีไหม ลองมองตัวอย่างเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ เพราะบางทีการเริ่มใหม่ที่คุณกลัว อาจเป็นบทที่สวยที่สุดของชีวิตคุณก็ได้ค่ะ เมื่อเรามองย้อนกลับไปตลอดการเดินทางที่คุยกันมาในวันนี้ คุณจะเห็นเลยว่า การเริ่มใหม่ไม่ใช่การแพ้ ไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการเลือกที่กล้าหาญที่สุดในชีวิตค่ะ เพราะการเริ่มใหม่ไม่ได้ทำให้คุณกลับไปที่ศูนย์ แต่ทำให้คุณได้บทเรียน ได้ประสบการณ์ และได้รู้จักตัวเองในเวอร์ชั่นที่แข็งแรงขึ้น บางทีสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความพ่ายแพ้ จริงๆ แล้วมันอาจเป็นสัญญาณที่บอกเราว่า ถึงเวลาแล้วนะ ที่จะก้าวสู่เส้นทางใหม่ เส้นทางที่อาจจะดีกว่า ถูกกับหัวใจคุณมากกว่า และพาคุณไปไกลกว่าที่คุณเคยคิดด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ค่ะ อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ใช่จริง ๆ เข้ามา และอย่าลืมว่าคุณไม่ได้เริ่มใหม่คนเดียว คุณเริ่มใหม่พร้อมกับพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พร้อมกับบทเรียนจากอดีต และพร้อมกับโอกาสใหม่ที่รอคุณอยู่ตรงหน้า ก่อนจะจบในวันนี้ เราอยากชวนคุณถามตัวเองเบาๆว่า ฉันพร้อมหรือยังที่จะเริ่มใหม่เพื่อสร้างชีวิตเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ไม่ว่าตอนนี้คุณจะยืนอยู่ตรงไหนของชีวิต ไม่ว่าคุณจะล้มมากี่ครั้ง หรือเคยผิดหวังมากี่หน ขอให้จำไว้เสมอว่า คุณยังมีสิทธิ์ที่จะเริ่มใหม่ได้เสมอ และการเริ่มใหม่ครั้งต่อไป อาจไม่ใช่การเดินซ้ำ แต่คือการเดินสู่เส้นทางใหม่ที่คุณคู่ควรมานานแล้วค่ะ นี่คือพลังงานเล็กๆ ที่เราอยากฝากให้คุณในวันนี้ เพราะนี่คือพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ